เสร็จแล้วเดี๋ยวบอกาอมารีด้วยร้องให้เสร็จแต่มามีจะพาไปทําอาหารร้องให้เสร็จก่อนร้องให้เสร็จก่อน <c oughs> เสร็จร้องให้เสร็จแล้วยังคะคืบก่อนคืบคืบเดี๋ยวมามีปลาเปอให้อาร้องเลยร้องเลยเสร็จแล้วบอกแม่ชงไหมชงกุ้งเจนไหม โอเร้องไห้เสร็จแล้วยังเกิดอะไรขึ้นใครทำมานี่จ้าใครทำป้าป้าทำป๊าป้าทำยังไงอ๋อรองเท้าหลุดใส่ไหมคะเดี๋ยวม่เอาให้ใส่ไหมใจเย็นๆใจเย็นๆ ่นนะว้ำหรอคะอยากเล่นสระว่ายน้ำไหมคะอะไหนคุยดีๆอยากเล่นหรอก่อนก่อนกๆอ เอาไส้ก่อนทำอาหารดีกว่าป๊าทำอาหารดีกว่าเ้องไหมคะไม่ยอานะต้องใส่ดาวอาเป็นไฟค่ะป้าเสียใจได้เลยร้องไห้ได้เลยเอาละนะโอเคร้องไห้อีกไหมคะร้องไห้อีกไหมร้องไห้อีกไหม ไม่ร้องแล้วนะอ่ะยิ้มหวานโอเคเสร็จแล้วการเมนูวันนี้คือขอบคุณค่ะไข่ดาวไสกรอกแล้วก็หมึกย่างเห็ดเป็นเบรคฟาสต์ค่ะยิ้มหวานได้เลยมันแ้วหล่นลูกเราหยิบได้จะเงียบอยู่แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เราต้อง เอาอะไรจุก่อุเอาไหมแล้วให้ลูกนั่งเราดีกว่าปล่อยเขาไปเถอะแล้วเราไปนอนกันเดี๋ยอุ้มจินกป้าสิอุ้มดูจินมาจินเหื่อป้าอิขาลูกไปนอนเลาอุ้มมาเอ้ะพาไปนอนง่วงิ่งตื่น เขาตั้งอะไรให้ได oh, okay. okay, ูแล้ไม่ขดให่ร้อนไไ้ไโอเคคแล้วเสร็จแล้วค่ะโอเคก่อนไ่หยาดนหนโอเคบก่อนเอา้านโอเคเอาน้ำแข็งมาให้หน่อยค่ะนี่ค่ะใส่น้ำแข็ง อย่าใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่แก้วเฮ้ยเอาไหมคะใส่บ้านน้ำแข็งใส่ให้เลยโอเคไปดูตรงนู้นนะคะพี่บีพาอยู่ไปดูตรงนู้นหน่อยค่ะดูตรงนู้นนะไปทำสอง้องกันอาบายบายพี่ๆก่อนบอกยูโอเคยูโอเคละโอเคจุ๊บกัน